วันนี้นะครับ เราก็จะมาเสนอวิธีการทำโต่งน้อย โดยจ่าพงผู้เชี่ยวชาญ เพราะเมื่อวานเขาทำโต่งน้อยก็ได้ปลาซิวแปดตัวมั้ง <laughs> ปลาขาว เพราะว่าไอ้โต่งน้อยอันนั้นมันก็น้อยโพดนะครับ น้อยเกินนะครับ น้อยศอกเดียวเนาะ โต่งไม่อย่างเนาะ
ใส่นะครับ ถืกทาง
ไปใส่ สำหรับเด็กหญิงอภิญญาหรือน้องเบสเราก็กำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนด้วยชุดแดงสวยๆ จ้า สวัสดีนะจ๊ะ สาวชุดแดงนะครับ เดี๋ยวคุณแม่จะไปส่ง คุณแม่จะไปส่งโรงเรียนนะครับ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยไหน ยิ้มแข้วหว่อง <laughs> น่ารักจังเลย ไป โอเค ไปโรงเรียนนะครับ บ๊ายบาย เรียนเก่งๆ ขยันตั้งใจเรียนนะจ๊ะ มีการบ้านบอกครูด้วย ให้การบ้านหนูหน่อยนะครับ
เยอะๆ เลย
เยอะๆ หลายๆ แน่นะครับ เราก็จะใช้จักรเย็บกระสอบนะครับ จักรเย็บกระสอบ ในการเย็บโต่งของเราหรือลี่นะครับ แฟบนะครับ ก็จะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะมัดทางเทิงนะครับ ได้เย็บทางเทิงให้เป็นโต่งนะ เออ พอดีแหละ
ยังไงครับผม
เนาะ โต่งเทิงๆ ก็ขาดนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้ไว้ทางเทิงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ
เอาง่าก่อน เห็นง่าครับ
อันนี้โต่งน้อยนะครับ โต่งน้อย วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา คนบ้านทุ่งนะครับ ไปที่เรา ย่างไปกับแม่
โอ้
ไปโรงเรียน
บินแรกๆ หลังในอู
ในอู่ เดี๋ยวจะไปไกวน้องก่อน
จับใส่ชุดนี่ไง
เขาใส่ชุดอะไร
แม่ก็น่ารัก
น่ารักอยู่
อาจารย์ ชุดสาวกระโปรงซิ่ง <laughs> หรือสาวกระโปรงซิ่ง เออ อ่ะ เอ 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 เจ้าเด็กน้อยเอ๋ย นอนเปล ดื่มนมแล้วก็นอน บ่ต้องมาแนมตาแป๋วนะครับ นม กินนมหรือเปล่า อีหล่าสินอนเนาะ น้องเกรซของเรานะครับผม ก็ไกวเขาก่อน เพราะว่าเขาตาแป๋วอยู่เลย จะหลับไหมเนี่ย จะหลับไหมเนี่ย อีหล่าอยากลุกย่างแล้ว อยากลุกนั่งแล้ว อยากคลานแล้ว <laughs> ถ้าอยากคลานแล้วมั้งเนี่ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกัน แล้วหลานน้อยนอนก่อน ไกวเปลก่อนครับ เอ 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 เอ